คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่แอบนะคนไม่ชอบไอ้สัตว์ยังไงก็ไม่ชอบไอ้เหี้ยจะมาชอบเหี้ยอะไรแล้วก็มึงไม่ชอบอ่ะมึงไม่ชอบอ่ะทำอะไรดีๆมันก็ไม่ใช่อ่ะถูกป่ะ จะเอาอะไรมากล่ะ ก็มีแค่สองอย่าง มึงไม่ชอบกู มึงไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้ มึงก็บอกว่าไม่ใช่ ก็แค่นั้นเอง แต่ไอ้คนที่เขาชอบไอ้คนที่เขาเชียร์ เขาก็จะเอา เขาบอกว่ามันใช่รัฐบาลชุดนี้ใช่แล้วใช่แล้วถูกต้องแล้ว ถูกป่ะ ก็ถึงบอกไงคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่ <laughs> มึงต้องให้ มึงต้องให้พรรคของพวกมึงขึ้นมาเป็นรัฐบาลให้ได้อะ แต่มึงไม่เป็นยาไง พูดไม่จบไม่สิ้น น่าเบื่อไอ้ตรงที่พูดไม่จบไม่สิ้น เข้าใจป่ะ จนป่านนี้แล้ว นายกเศรษฐาทวีสินก็โปรดเกล้า ได้รับโปรดเกล้าได้รับแต่งตั้ง จัดตั้งครม.จนโปรดเกล้า ลงมา ให้เป็นคณะ รัฐบาลบริหารชาติบ้านเมืองมึงก็ยังไม่เลิกลากันอีก มึงก็ยังแซะมึงก็ยังพยายามอยู่ได้ พยายามที่จะ ทำร้ายทำลายรัฐบาลชุดนี้พยายามจะจุดม็อบพยายามจะแม่งทุกอย่าง ไอ้พวกที่แพ้ไอ้พวกที่ขี้แพ้แพ้แม่ง ไอ้พวกที่เคยไม่เคยเป็นสส ลงสมัครแม้แต่ทางพรรคต่างพรรคการเมืองเองมึงก็ยังไม่มีชัยชนะ มึงก็ยังสอบสสไม่ได้ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันไอ้พวกเฮียเฮียจริงๆ ปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้ก็ทำงานไปมันดีกว่าอีกนะ ดีกว่ามึงจะมานั่งโจมตีเอ้าสมมุติว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินรัฐบาลชุดนี้แม่งทำไม่ได้สักนโยบายอ่ะไอ้เหี้ย ประชาชนคนไทยเขาจะไปเลือกหรือเปล่าเขาก็ไม่เลือก กูคนนึงก็ไม่เลือก ถูกป่ะ อ่ะรัฐบาลเพื่อไทยถ้ารัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลเอ่อเศรษฐาทวีสิน รวมทั้งสิบเอ็ดพรรคร่วมรัฐบาลเขาทำไม่ได้เลยสักนโยบายเนี่ยใครจะไปเลือกมันวะกูถามหน่อยมันไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ พวกมึงก้าวไกลจะได้มีโอกาส พวกมึงไทยสร้างไทยจะได้มีโอกาสพรรคเป็นธรรมมึงจะได้มีโอกาสไง ไม่ดีเหรอ ถูกป่ะ ไอ้ยังไอ้โครงการหนึ่งหมื่นดิจิตอลเนี่ยมึงไม่ต้องขวางเลย ขวางให้ได้ประโยชน์ที่อะไรไม่มีประโยชน์เลยขวางอ่ะ มึงปล่อยให้เขาทำ มึงปล่อยให้เขาทำไปเลยจะเจ๊งจะชิบหายเดี๋ยวประชาชนเขารู้เอง อ้าวถ้าแม่งเงินหนึ่งหมื่นดิจิตอลแม่งทำแล้วแม่งไอ้เหี้ย ประเทศแม่งเป็นหนี้ท่วมหัวอีก โดยไม่มีปัญญาหาเงินเข้ามาบริหารในประเทศอีกทำให้ประชาชนคนรากหญ้าแม่งร้องโวยวายโหยหาความเป็นประชาธิปไตยโหยหาเรื่องเงินเรื่องทองอีกไอ้เหี้ยใครจะไปเลือกมันเล่า มึงก็ต้องปล่อยให้เขาทำไปเลย เป็นการดีซะอีก ไอสัตว์เป็นการดีซะอีก แล้วไอ้พวกนักวินักวิชงกงวิชาการนักวิชาการหัวควยนักวิชาเกินหัวควยเหมือนกัน แล้วก็ไอ้พวกที่แม่งแต่ก่อนแม่งอยู่เพื่อไทยเชียร์เพื่อไทยเชียร์รัฐบาลเพื่อไทยเชียร์ยิ่งลักษณ์เชียร์ทักษิณไอสัตว์กลับไปแดกส้มกลับมาด่ากลับมาหามาว่าเขาอีก เป็นควยอะไรกันนักหนาไอสัตว์ก็ปล่อยให้เขาบริหารไปทำแม่งชิบหายทำแม่งเจ๊ง ประชาชนเขาก็ไม่ไปเลือก เป็นการดีซะอีก มึงจะได้อะไรหรือวะมึงก็จะได้เลยก้าวไกลแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินไอ้เหี้ยไม่ดีเหรอแต่ตอนนี้มึงจะมาขวางทำหัวควยอะไรอ่ะ ก็ใช่ไงนายกมันเป็นพิธา มึงก็ปล่อยเขาดิมึงก็ปล่อยให้เขาบริหารไปดิมึงก็ปล่อยให้เศรษฐาตอนนี้เศรษฐาก็เป็นนายกอยู่ เหมือนกันเลย เหมือนกันกับตอนสมัยประยุทธ์ประยุทธ์ก็เป็นนายกอยู่ไปไล่เขาได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ไปไล่ ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป ก็ไม่ได้ขวาง จะกู้จะเฮียอะไรก็ไม่ได้ขวางนี่ประชาชนก็ไม่ได้ขวางกูก็ไม่เห็นนักวิชาการนักวิชาเกินมาขวางประยุทธ์สักคน ไอ้ที่ของขวางอยู่ทุกวันนี้ไอ้ที่ของขวางหมื่นดิจิตอลอยู่ทุกวันนี้แม่งก็ขวางเก่งจังไอ้สัตว์แต่สมัยยุคประยุทธ์มึงไม่เห็นขวางส้นตีนอะไรก็เลยล่ะ ไอ้เหี้ย กูบอกเลยบอกว่าเหี้ย แต่ตอนนี้มึงมาขวางกันจังเลยไอ้สัตว์ มึงอย่าลืมนะมันมีสิบเอ็ดพรรคร่วมรัฐบาลนะเว้ย รวมไทยสร้างชาติก็อยู่ในนี้พลังประชารัฐก็อยู่ในนี้ภูมิใจไทยก็อยู่ในนี้ชาติไทยพัฒนาก็อยู่ในนี้ก็เป็นพรรคเก่าๆที่เคยอยู่พรรคไทยรักไทยแล้วมาอยู่กับลุงลุงตู่พลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นเลยอ่ะ ไอ้สัตว์มึงจะขวางหาพ่อหาแม่อะไรมึงนักหนามึงไม่ต้องขวาง ตอนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมึงไม่เห็นขวางควยอะไรเลยไอ้สัตว์เหี้ยปล่อยให้เขากู้กูเห็นเขากู้กู้กู้มาแจกไอ้สัตว์โครงการโน้นโครงการนี้เขากู้มาแจกไอ้เหี้ย มึงยังไม่เห็นไปบ่นเขาอะไรเลย ฮะ เอาก็กูก็อ้างได้เหมือนกัน กูก็อ้างได้เหมือนกันอ่ะสมัยลุงตู่เอางบประมาณมาใช้ใช่ไหมเอางบประมาณก็รัฐบาลนี้ก็เอางบประมาณมาใช้เหมือนกันห้าแสนหกหมื่นล้านไอ้เหี้ยกูก็อ้างได้ไอ้เหี้ย ปะโธ่ ก็ถึงบอกไงถ้าอยากจะให้พิธาเป็นนายกนะ มึงต้องไปคัดสรรคนในพรรคก้าวไกลมึงก่อน มึงต้องไปคัดสรรก่อน เอาให้มันดีๆกว่านี้ไอ้เหี้ยทุกวันนี้แม่งก็มีคดีความมันเยอะแยะเลยไอ้สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นเรื่องตีเมียเรื่องนี่ก็ล่าสุดก็อีกแล้วทางภาคอีสานอีกแล้ว อะไรนะกลุ่มผู้อะไรนะกลุ่มผู้ร่วมงานเคยร่วมงานอะไรเหรอกลุ่มผู้ร่วมงานหรือสสกูไม่รู้นะมีกลุ่มผู้ร่วมงานของก้าวไกลอีกตีเมียอีกแล้ว ระดับอ่าอภิมหาระดับเศรษฐีภาคอีสานด้วยตีเมียอีกแล้วเอา ก็ว่ากันไปอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรเรื่องของมันมันจะตีจะเฮียอะไรเรื่องของมันกูไม่ได้สนใจหรอก กูมาสนใจแต่ว่า ไอโครงการต่างๆของรัฐบาลชุดนี้ปล่อยให้เขาทำไป มึงจะมาร้อนรนอะไรเฮียอะไรก็หนาถ้ามันทำไม่ดีทำชิบหายมึงก็ รอดิ รอเดปีเจ็ดศูนย์ไอ้เฮียมึงก็รอกันไป ไม่ใช่แม่งอะไรก็แล้วแต่ไอ้เหี้ยเขาจะทำเพื่อประชาชนเสือกมาขวางไอ้สัตว์มึงคนจนไงมึงมึงใช่คนจนเหรอมึงไม่ใช่คนจนไงคนจนเขารออยู่โครงการนี้ ทุกโครงการทุกนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เขารออยู่ ชีวิตคนรากหญ้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนเขารออยู่ไอ้เหี้ยมึงจะมาขวางทำควยอะไรก่อน มึงขวางแล้วมึงมีประโยชน์อะไรอ่ะ มึงขวางแล้วมึงหาวิธีมาช่วยเขาได้หรือเปล่า ไอ้สัตว์พอมึงขวางไปขวางมาอ่ะสมมติรัฐบาลแม่งบอกว่าเฮ้ยโอเคหนึ่งหมื่นดิจิตอลทำไม่ได้หยุดนะอ้าวมึงก็เอาอีกแล้วนั่นไง นั่นไงเห็นไหมนโยบายทำไม่ได้ทำทำไมก็เพราะมึงขวางไงไอ้เหี้ย มึงขวางไอ้สัตว์ มึงขวางทุกนโยบายไอ้เหี้ย หัวคุย พอเวลาเขาไม่ทำเขาทำไม่ได้เพราะมึงขวาง มึงก็บอกว่านั่นไงทำตามนโยบายไม่ได้ ยุบสภายุบสภาเนี่ยมึงก็หาเรื่องอยู่แต่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย แล้วมึงจะขวางทำพ่อพ่อแม่อะไรมึงต้องหนาขวางมันคุยอะไร ไอ้เหี้ยมึงต้องแยกด้วย มึงต้องดูมึงต้องคิดด้วยว่าเขาทำทำเพื่ออะไรกระตุ้นเศรษฐกิจ ไอ้บางคนบางคนมันก็อีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่อยากพูดเลยเรื่องดิจิตอลเนี่ยกูเบื่อมากเลย อธิบายให้แม่งฟังเหมือนควายฟังไอ้สัตว์ ไอ้คนเข้าใจคือคนที่เขาเข้าใจ คนที่เข้าใจเขารู้ว่าเออเรื่องปากเรื่องท้องเขาเรื่องอะไรต่างๆนานาเขาเข้าใจไง อ่ะคนที่ฟังกูอยู่เนี่ยหกร้อยกว่าคนเนี่ยกูบอกเลยเขาเข้าใจไงว่าเออไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้เศรษฐกิจแม่งเป็นแบบไหนเขาก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจชาวไร่ชาวนาเป็นแบบไหนเออชาวรากหญ้าคนทำงานหาเช้ากินค่ำเขาเป็นแบบไหน ไอ้เหี้ยกว่าจะหาเงินหาทองมาได้มึงก็ต้องเลาะมึงก็ดูดิไอ้เหี้ยแปดเก้าปีย้อนหลังไปอ่ะมึงไปดูดิ ประชาชนประชาชาวประชนประชาชนชาวบ้าน ร้านรวงอะไรต่างๆแม่งโอ้โหแย่กันทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วนี่เขาจะมามีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ นโยบายบางนโยบายเขาทำไปแล้วด้วยซ้ำไป ลดน้ำมันไปแล้วเห็นไหมพรรคอะไรอยู่อยู่พลังงานรวมไทยสร้างชาติ เห็นไหม รัฐมนตรีอ่ะท่านพีรพันธ์ก็อยู่รวมไทยสร้างชาติก็ลดน้ำมันลดน้ำมันลงมาแล้ววันนี้ก็ลดอีกสามสิบตังค์ลดอีกเปล่า ไอ้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายแดงไอ้ไอ้ไอ้สีม่วง สีม่วงกับสีอะไรตอนนี้สองสีไปแล้วเป็นสามสีแล้วตอนนี้สามสายแล้ว ขึ้นกันชิบหายเลย ประชาชนคนที่แม่งด้อยโอกาสไอสัตว์ยี่สิบบาทมึงนั่งได้ตลอดสายไอสัตว์มีที่ไหนอะไอเหี้ยแปดเก้าปีแม่งเพิ่งมีเนี่ย ไอเหี้ยเขาทำให้แล้วอะ ก็เขาทำแล้วอะมึงเห็นไหม อีบางตัวอีหาลากไส้บางตัวออกมาก็บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ไอสัตว์เขาทำแล้วออกมาเห่าบ้างดิ ไอเขามาทำแล้วอะออกมาพูดมั่งเวลาเขาทำแล้วอะ ไม่ใช่มึงสะดวกแต่โจมตีโจมตีโจมตีแม่งอย่างเดียวเลยคนพ่อคนแม่แม่งไอสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นตัวขวางไง คนพ่อคนแม่งเป็นเฮี้ยกันหรือไงเป็นเฮี้ยกันหรือไงถึงต้องเฮี้ยขวางคลองกันอยู่ตลอด ก็ไม่เข้าใจไง มันเป็นการดีซะอีกไอ้เหี้ยทำให้ประชาชนคนจนเขาได้นั่งเขาได้ใช้ ถูกป่ะ ไม่ต้องอะไรมาก ก็บางทีอ่ะบางทีอ่ะคือบอกบอกตรงนะพี่น้องไอ้พี่น้องประชาชนคนที่สนับสนุนรัฐบาลนี่นะบางทีมึงก็ต้องโพสต์หน้าเฟซมึงด้วย โพสต์ไปเลย สนับสนุนรัฐบาลชุดนี้มึงโพสต์สั้นๆแค่นี้มึงโพสต์ไปเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย จะไปสนแม่งทำเหี้ยอะไรก็ถ้ารัฐบาลชุดนี้ทำประโยชน์ให้กับประชาชนคนไทยจริงๆเราจะไปกลัวอะไรอ่ะก็เราพูดความจริงเราไปกลัวผิดกฎหมายเหี้ยอะไรเราโพสต์เลย พรุ่งนี้โพสต์เลยสนับสนุนทุกนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แค่นั้นเอง มึงโพสต์ไปดิ สนับสนุนทุกนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ ก็รอดูเดี๋ยวว่าถ้าแม่งไม่ทำสมัยหน้ามึงก็ไม่ต้องมาเลือกพวกมันก็แค่นั้นเอง ไปเลือกทำไม ไอ้สัตว์เลือกให้เมื่อยตุ้ม คุย ไอ้พวกขวางนี่อีกอย่างนึงไอ้สัตว์แม่งเกิดมาขวางจริงๆไม่รู้จะขวางทำส้นตีนอะไรกันนะกันหนานี่คือจริงๆนะ นักวิชาการเอ่ยทนายความเอ่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันหนาไอ้สัตว์ใช่ไงมึงมีแดกไงเงินหมื่นมันไม่มันไม่มีค่าสำหรับพวกมึงไงไอ้เหี้ย มึงไม่เป็นห่วงคนจนมึงบ้างอ่ะ มึงไม่เป็นห่วงคนไร้บ้านบ้างอ่ะมึงไม่เป็นห่วงคนที่ด้อยโอกาสกว่าพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย กูเห็นนักวิชาการหัวคุยทนายความส้นตีนอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไอ้พวกเหี้ยอาจงอาจารย์ที่บอกว่าอาจงอาจารย์ควยอะไรทั้งหนาเนี่ยที่แม่งไปเชียร์แต่ส้มไปเชียร์ก้าวไกลกันเนี่ยหัวควยงั้น ไอ้สัตว์หัวควย หยาบ กูหยาบ กูหยาบแม่งหมดอ่ะไอ้เหี้ย มึงไม่ มึงไม่ได้อยากให้ประชาชนคนไทยที่แม่งด้อยโอกาสกว่าพวกมึงลืมตาอ้าปากได้เลยนี่หว่า ไอสัตว์มีแต่มุ่งโจมตีเดี๋ยวเศรษฐกิจจะพังเดี๋ยวประเทศชาติจะเจ๊ง คุย ประเทศไทยนี่แม่งโคตรร่ำรวยเลยกูบอกไว้ให้ มันอยู่ที่หัวสมองอยู่ที่กึ๋นของผู้นำไอ้เหี้ย แม่งพวกมึงก็คิดได้แต่พวกมึงแม่งแบบ พวกมึงไม่ชอบไง พวกมึงไม่ชอบไงเพราะพวกมึงไม่ได้เป็นรัฐบาลไง เดี๋ยวก็ว่าเงินหนึ่งหมื่นจะตั้นไปสนับสนุนเข้ากระเป๋านายทุนเข้ากระเป๋าเจ้าสัวอ้าวไอ้เหี้ยแล้วทุกวันนี้ที่มึงแดกข้าวผัดกะเพราแดกกาแฟแดกกาแฟแดกเบียร์แดกเหล้ากันอยู่ทุกวันเนี้ยมันไม่เข้าเจ้าสัวไง มันไม่เข้าเหรอสุดท้ายปลายทางเลยเนี่ย ไม่เข้าเขาเหรอมึงไปซื้อกุ้งซื้อปลาซื้อหมึกซื้อปลากระป๋องซื้อมาม่ามันไม่เข้าเขาหรือไง เหี้ย ทุกวันนี้มันไม่เข้าเหรอ ปลายทางมันเข้าหมดแหละมึงยอมรับจนมึงยอมรับกันได้แล้วอ่ะ ไอ้สัตว์ ปะโท ทุกทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายทุกครั้งที่มีการซื้ออะไรก็แล้วแต่มันจะเข้าในทุนทั้งหมดนั่นแหละไอ้พวกเหี้ย มึงจะย้อนแย้งทำควยอะไรมึงจะย้อนแย้งทำควยอะไรหาเรื่องมา หาเรื่องมาวิพากษ์วิจารณ์กันจนได้ไอ้สัตว์ มึงอย่าบอกได้ว่าไม่มีนายทุนทุกเรื่องมีนายทุนหมด ไอ้สัตว์ประชาชนคนตามตามเขายังรู้เลยไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงวิชาการนักวิชาการหัวควยพวกมึงทำไมมึงไม่พูดให้หมด ไอ้สัตว์ อ่ะเขาจะตั้งบริษัทที่อะไรบริษัททำเกี่ยวกับไก่ ไอ้สัตว์ก็ต้องมีนายทุนนายทุนเนี่ยนายทุน และตอนสมัยนู้นพลเอกประยุทธ์กู้มาอะไรมาไอ้สัตว์มึงไม่บอกบ้างอ่ะเข้ากระเป๋านายทุนไอ้เหี้ย กูด่าทุกวันเลย กูด่าทุกวันเลยเข้าในทุนหมดแหละไอ้เหี้ย กูยังบอกเลยเจ้าสัวแม่งแดกหมดอ่ะแดกลาบแหละ เจ้าสัวไหนอ่ะมีกี่เจ้าสัวไอ้สัตว์แดกหมด เข้ากระเป๋าก็หมดแหละปลายทางคือเข้ากระเป๋าก็หมดแหละไอ้เหี้ยกูก็ด่ากูก็พูด แต่วันนี้พวกมึงถึงไม่ถึงมาพูดแบบนี้ไอ้เหี้ย แม้ทุกอย่างเข้ากระเป๋าในทุนหมดหนึ่งนี่ห้าแสนหกหมื่นล้านก็มันเข้าอยู่แล้วไอ้เหี้ยเขาเป็นนายทุน ไอ้สัตว์พูดง่ายๆมึงอย่าไปพร่ำเพ้อพรรณนาให้มากนัก พร่ำเพ้อกันจัง ขวางไง ไม่ชอบ ไม่ชอบเพื่อไทย ไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้เลย ก็เพราะมันไม่ชอบมันก็เลยไม่ใช่ คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่ จะพูดอะไรก็ลกลูกตานะ เข้าทางเพลง ไอ้สัตว์ ก็เป็นอย่างนี้ไง ก็ถึงบอกให้ปล่อยเขา ถ้ารัฐบาลชุดนี้เขาจะบริหารบ้านเมืองแบบไหนนโยบายอะไรให้เขาทำไปถ้าเป็นนโยบายที่ไม่ดี ที่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวประชาชนเขาก็ เลือกเองแหละ ว่าเขาจะไปเลือกพรรคไหนสมัยหน้า แค่นั้นเองครับ มึงไม่ต้องมาแหกปากนู่นนี่นั่นแต่ดิสเครดิตเขาจะบอกว่านายกไม่สมควรที่จะมาขอความเห็นใจจากประชาชนเอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พูดมาได้ ตอนมึงไปหาเสียงเขาอะมึงไปหาเสียงกับประชาชนอะมึงไม่กราบ อ้อนวอนเขาเหรอ แล้ววันนี้นายกเศรษฐาเขาบอกว่าเขาเพียงจะบอกว่าคนที่อยากได้คนที่อยากให้มีหนึ่งหมื่นดิจิตอล ส่งเสียงออกมาหน่อยเขาก็พูดแค่นี้ไอ้เหี้ยพวกมึงเป็นควยแรงหนากูถามจริงมึงเป็นควยแรงหนาวะไอ้เหี้ย นักการเมืองอย่างพวกมึงเนี่ยเป็นหัวควยแรงหนา ไอ้สัตว์ทุกพรรคการเมืองแม่งหาเสียงหมดแหละขนาดพรรคก้าวไกลแม่งทุกวันนี้ยังหาเสียงไม่เลิกเลยไอ้สัตว์ ควย อย่างไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยมันยังหาเสียงไม่เลิกเลยทุกวันเนี่ยมึงไปดูเลยเดี๋ยวก็เข้าบ้านโน้นซอยโน้นเดี๋ยวก็เข้าถนนนี้เดี๋ยวก็ไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ไอ้เหี้ย ทั้งๆที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลหาเสียงไม่ได้เป็นสสด้วยมึงก็ยังไปเดินกันชิบหายไปป่วงเลย ไอ้เหี้ยเทศกาลหาเสียงที่ไหนล่ะก็ไม่ใช่ ปะโธ่ ไม่ได้แขวะแต่พูดความจริง ก็จะบอกว่าเฮ้ย ทุกพรรคการเมืองทุกรัฐบาลก็ต้องขอความเห็นจากประชาชนทั้งนั้นแหละและนายกขอความเห็นจากประชาชนคนที่อยากได้หนึ่งหมื่นดิจิตอลส่งเสียงกันหน่อยก็แค่นั้นเอง เฮียมึงจะเป็นเสียหายเฮียอะไรอ่ะ แล้วไม่ต้องอะไรมากเลยอ่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยอ่ะเฮียเรื่อง เงินจะไปไหนมาไหนอะไรยังไงแบบไหนมันโปร่งใสกันอยู่แล้วจะมาบอกว่าจะมีหัวกันจะมีนู่นนี่นั่นกันใครร้านคงร้านค้าจะมาหัวกับที่คนที่ได้หนึ่งหมื่นดิจิตอลประเด็นประมาณว่า สมมุติว่าถ้าผมอยากได้เงิน แปดพัน สดๆให้เอา หนึ่งหมื่น ดิจิตอลโอนเข้าไปกับที่ร้านค้าที่เราจะไปซื้อของแต่เราไม่ได้ซื้อของจริงเราอยากได้เงินสดอันนี้คือหัว แล้วทีนี้ไอ้คนที่เอาเงินร้านค้าที่เอา หนึ่งหมื่น ไปเนี่ยแล้วจ่ายให้ผม แปดพัน เนี่ยไอ้เฮียนี่ผิดด้วยผมก็ผิดด้วยผมถามหน่อยมันจะตรวจสอบไม่ได้เหรอ เขาตรวจสอบได้เขาตรวจสอบได้จากไหนการซื้อการขายไงครับ มันเลยกลายเป็นว่า หนึ่งหมื่น ดิจิตอลหรือเงินดิจิตอลเนี่ยมันตรวจสอบได้มันโกงไม่ได้ เพราะไอ้ร้านค้าที่เอา หนึ่งหมื่น จากผมไปเนี่ยแต่ให้เงินสดผมมาแทน แปดพัน เนี่ยพูดอธิบายง่ายๆนะผมไปร้านค้าเฮ้ยผมไปบอกเฮ้ยร้านค้าเอผมอยากได้เงิน แปดพัน เป็นเงินสดนะผมผมเอา หนึ่งหมื่น ให้คุณไปให้คุณไปดีซีไอฟรีเลย สองพัน สองพัน ดิจิตอล ไอ้ร้านค้าเอาไปไอ้ร้านค้ารับไปนะรับรับรายได้ไป หนึ่งหมื่น แต่ไม่มีการซื้อขายไง ถามหน่อยมึงไม่โดนเหรอมึงผิดด้วย มันเป็นภาษีครับมันมีการซื้อการจ่ายมันต้องมีรายรับมันต้องมีรายจ่ายครับมันมีการตรวจสอบได้ครับถ้าทำแบบนั้นการหัวแบบนั้นผมบอกได้เลยว่าติดคุกทั้งคู่ เพราะมันรู้ไงเพราะระบบบล็อกเชนมันจะตรวจสอบเลยว่าไอ้เหี้ยไอ้กรุงทุ่งแตกมึงไปซื้อของร้านนี้หนึ่งหมื่น มึงซื้ออะไรไป ทำไมไม่มีการซื้อการขาย และไอ้ร้านค้ามึงทำไมไม่มีการขายให้เขา ภาษีการขายภาษีการซื้อแม่งไม่มีอ่ะ มันตรวจสอบได้ครับกูติดคุกด้วยไอ้เจ้าของร้านค้าติดคุกด้วยนะไอ้สัตว์ มันตรวจสอบได้หมดมันโกงไม่ได้ไงคือเงินหนึ่งหมื่นดิจิตอล มันตรวจสอบเส้นทางการเงินได้หมดครับ ไอ้สอสอสอบตกแม่งก็เอาไปพูดเอาไปแพร่มหูควยเลยก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไม่รู้แต่เสือกอยากพูด ไอ้เหี้ยไอ้คนบางคนแม่งรู้อยู่แก่ใจแต่มันก็พูดเบี่ยงเบน ไอ้คนบางคนมันก็รู้นะว่าเงินหมื่นดิจิตอลเนี่ยมันโกงไม่ได้ มันก็หาวิธีไพร่เพพูดไปเรื่อย เพื่อทำให้เห็นว่าหมื่นดิจิตอลเนี่ยถ้าแม่งทำสำเร็จรัฐบาลชุดนี้ทำสำเร็จนะไอ้พวกเฮียเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้เกิด เพราะอะไรเพราะประชาชนจะไปเลือกเพื่อไทยจะไปเลือกรวมไทยสร้างชาติจะไปเลือกพลังประชารัฐ จะไปเลือก ชาติไทยพัฒนา จะไปเลือกภูมิใจไทยถ้ารัฐบาลชุดนี้ทำงานสำเร็จนะ นโยบายต่างๆถ้าทำสำเร็จนะ ประชาชนจะไปเลือกพรรคนี้หมดอ่ะก้าวไกลไทยสร้างไทยประชาธิปัตย์ศูนย์พัน กูพูดไปเลยกูพูดไปเลยง่ายๆเห็นไหม มันเลยกลัวไง มันเลยกลัวว่าพรรคเพื่อไทยจะทำได้ หูคุย ทำได้ก็ทำไปทำได้ทำให้ดี ทำได้ประชาชนก็ไปเลือกต่อปีนี้สี่ปีปีหน้าอีกสี่ปีต่อแม่งอีกสี่ปีแม่งเป็นสิบสอง สิบสาม สิบหกปีไปเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย จริงๆกูไม่ได้เก่งหรอก กูไม่ได้เก่งหรอกรัฐบาลต่างหากที่เขาเก่ง กูไม่ได้เก่งเลยครับ กูก็พูดตามเนื้อผ้า กูก็พูดให้พี่น้องประชาชนเขาฟัง ว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ถ้ารัฐบาลชุดนี้เขาบริหารประเทศได้ดีจริงประชาชนเขาก็ไปเลือก มันจะมีไหมล่ะคำว่าศูนย์พันมันจะมีไหมล่ะคำว่าเพื่อไทยศูนย์พันถ้าเขาทำงานสำเร็จ มันจะมีไหมคำว่ารวมไทยสร้างชาติศูนย์พันมันไม่มี มันจะมีไหมคำว่าภูมิใจไทยศูนย์พันมันไม่มี ไอ้ที่จะศูนย์พันน่ะ ไอ้ที่จะศูนย์พันน่ะก้าวไกล ไอ้ที่จะศูนย์พันเนี่ย อันนี้พูดเรื่องนี้แม่งก็พูดแบบโอ้โห พูดไปแม่งก็ เหมือนเอาเหล้าเก่าในขวดขวดใหม่มาพูด พอพูดเรื่องหนึ่งหมื่นดิจิตอลเนี่ยหรือนโยบายต่างๆอ้าวพี่น้องพรุ่งนี้หรือหลังจากจบผมไลฟ์สดปุ๊บเนี่ย พี่น้องเอางี้เลยแฮชแท็ก ผมมีแคมเปญไปแล้วไงแฮชแท็กสนับสนุนหมื่นดิจิตอลพี่นิดเศรษฐา ผมทำแฮชแท็กคนแรก ต่อไปนี้หลังจากที่ผมไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขียนเหมือนกันแฮชแท็กสนับสนุนรัฐบาลชุดนี้ ทุกนโยบายเอ้ยไม่ใช่ดิเอาใหม่แฮชแท็กสนับสนุนทุกนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ เดี๋ยวผมจะเป็นคนแรกที่เขียนแฮชแท็กแล้วพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของกรุงทุ่งแตกเขียนตาม เดี๋ยวไปดูนะแล้วไปแชร์ในหน้าเฟซของตัวเอง แฮชแท็กสนับสนุน นโยบายเอ้ยสนับสนุนทุกนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ เขียนไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไอ้ใครใครเขียนก่อนเขียนเลยใครเขียนมาในนี้เขียนเลยฮะ ใครเขียนมาในนี้เขียนเลยครับ แฮชแท็ก สนับสนุนทุกนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เอาเลยครับ แล้วก็แชร์แค่นั้นเอง ใครเขียนคนแรกเขียนเลยครับใครเขียนคนแรกเขียนเลย ปะโทเอามันอย่างนั้นก็ถือผมถึงบอกไงนโยบายต่างๆของรัฐบาลชุดนี้เขาทำเพื่อประชาชนจริงๆเขาทำเพื่อประชาชนจริงๆแล้วก็ทำได้มาสองเรื่องแล้วนะสองเรื่องสามเรื่องแล้วนะเรื่องไอ้ที่ดินทำกินอีกเดี๋ยวรัฐมนตรีเกษตรใช่ไหมท่านธรรมนัสก็จะไปจัดการให้ นะเรื่องของไอ้เอาเอาอะไรนะสปกมาเป็นโฉนดอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าผิดกฎหมายอะไรไหมเดี๋ยวก็อะไรเรื่องทำ และเรื่องน่าจะยินดีอีกเรื่องหนึ่งนะสายอีสานตั้งแต่ขอนแก่นจนถึงอุดรหรืออะไรก็แล้วแต่หรือถึงหนองคายเนี่ยเดี๋ยวจะมีเกิด การเปิดนะครับทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงอีกแล้ว นะรถไฟฟ้ารางคู่รางคู่เว้ยจากขอนแก่นไปอุดรหรือขอนแก่นจำไม่ได้เดี๋ยวรอดูงบประมาณเท่าไหร่โอ้โหนี่สุดยอดสุดยอดผมบอกไว้เลยยาวๆไปเลยรัฐบาลชุดนี้นะฮะ ถ้าทำได้ทุกนโยบายนะถ้าทำได้ทุกนโยบายผมบอกเลยว่าผมบอกเลยว่ารัฐบาลของเศรษฐาทวีสินแม่งอยู่อีกยาว